มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ริมโขงจังหวัดนครพนมนะครับ ที่เห็นทิวทัศน์ภูเขานะครับ ก็เป็นของฝั่งลาวนะครับ นี่เฮาก็สิใกล้ฮอดจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนม นั่นก็คือ องค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ วันนี้รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมากราบสักการะขอพรนะครับ นี่ครับ ฮอดแล้วครับ นี่ ตอนนี้ดลก็มาถึงแล้วนะครับ แลนด์มาร์คแห่งจังหวัดนครพนมนะครับ องค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ เราก็จะไปกราบไหว้ขอพรกันเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ สวย สวยงามแฮง ยิ่งใหญ่อลังการ อยู่ริมฝั่งโขง จังหวัดนครพนมนะครับ ช่วงนี้แดดฮ้อนเด้อครับเด้อ เวลาประมาณบ่าย 2 กว่าๆ แดดฮ้อนครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จตามปรารถนาทุกประการครับ ตรงนี้จะเป็นใต้ฐานองค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ก็จะมีรูป มีประวัติการสร้างนะครับ อันนี้ก็มีบายศรีพญานาคนะครับ ที่ผู้ศรัทธานำมาถวายนะครับ เป็นใบตองสดๆ เลย สวยงามแฮงครับ